ครับสวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการสำรองข้อมูลในมือถือของเราเนี่ยลงคอมหรือโน้ตบุ๊กแบบไร้สายกันนะครับ เวลาเราใช้งานนานๆเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพหรือข้อมูลในมือถือเนี่ยมันจะเยอะไปเรื่อยๆทำให้มือถือของเราความจำเต็ม สิ่งสำคัญคือเมื่อความจำถูกใช้ไปเยอะเนี่ยนะครับมือถือจะหน่วงจะช้าจะอืดจะแหลกนะครับดังนั้นเราจำเป็นต้องสำรองข้อมูลลงในคอม นะครับ ทีนี้ในการสำรองเนี่ยบางท่านเจอปัญหาคือถ้าเราเสียบสายแล้วบางทีเนี่ยมันเชื่อมกับมือถือไม่เจอเนาะนะครับดังนั้นวันนี้ผมก็เลยมาทำการสำรองโดย แบบไร้สายให้ดู นะครับวิธีการทำยังไงมาดูกันนะครับ ในมือถือของเราเนี่ยถ้าเราไปดูในตัวเครื่องเนาะนะครับ เราจะต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับโน้ตบุ๊กนะครับเช่นตัวนี้ผมเชื่อมต่อนะครับโดยผมใช้เครื่องที่กำลังอัดอยู่เนี่ยนะครับปล่อย Wi-Fi ออกมาเสร็จแล้วให้มือถือเครื่องที่เราจะสำรองเนี่ยเชื่อมต่อแล้วก็ใช้โน้ตบุ๊กนะครับที่เราจะสำรองเนี่ยนะครับใช้เป็น Wi-Fi ตัวเดียวกัน ต้องใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับคือหลักการคือเขาจะทำการส่งข้อมูลผ่าน ตัวไวเลสนั่นเองนะครับ ทีนี้หลังจากเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ระหว่างโน้ตบุ๊กกับ มือถือเนี่ยให้เป็นตัวเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านเข้า Play Store นะครับไปที่ Play Store ให้ท่านโหลดแอปตัวนี้มานะครับที่มีชื่อว่า ShareMe นะครับ ปกติหลายท่านอาจจะเคยใช้อยู่แล้วแอปเนี้ยปกติเราจะใช้ในการส่งข้อมูลใช่ไหมนะครับระหว่างมือถืออีกเครื่องนึงไปอีกเครื่องนึงนะครับแต่คุณสมบัติของแอปนี้มันสามารถส่งข้อมูลจากมือถือเข้าที่ตัว โน้ตบุ๊กหรือ PC ได้นะครับโดยให้เราเลือกตัวนี้ครับมันจะมีให้เราเลือก นะครับเนี่ยมันจะมีคำว่าแชร์ไป PC เห็นไหมแชร์ไปยัง PC ถ้าเป็นคอมตั้งโต๊ะนี่จะต้องมีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะครับเพราะว่ามันส่งข้อมูลผ่าน Wi-Fi เนาะ เมื่อมันตรวจเช็คว่าตอนนี้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้ง2ตัวเรียบร้อยนะครับมันจะสร้างเราก็จะกดเริ่มนะครับ มันจะมีตัว IP ขึ้นมานะครับ เนี่ย IP ตัวนี้แหละเราจะนำไปพิมพ์ลงที่คอม ซึ่งมันจะทำการเชื่อมต่ออัตโนมัติเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากเรากดเริ่มที่มือถือเนาะจากนั้นเรามาที่คอมครับให้เราเข้าที่คำว่า This PC หรือ My Computer นะครับกดใส่ตรงนี้ จากนั้นนะครับให้พิมพ์ IP ลงไปนะครับที่โปรแกรมมันสร้างขึ้นที่แอปมันสร้างขึ้นมาให้เราดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับFTP นะครับ จุดไข่ปลา2จุด นะครับที่มันเรียงกันแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวทับ2ตัวนะครับแล้วก็พิมพ์ก็คือพิมพ์ตาม IP ที่มันสร้างขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ นะครับพิมพ์เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับตัวเลขอะไรต้องตรงกันนะครับเหมือนกันเลยเพราะว่ามันจะเป็นตัว IP เชื่อมต่อนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็พิมพ์ให้มันครบนะครับ เดี๋ยวขอพิมพ์ให้ครบแป๊บหนึ่ง โอเค หลังจากเราพิมพ์เหมือนกันเป๊ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราต้องเช็คดูว่ามันถูกหรือยังนะครับ ถ้าถูกแล้วนะครับ ให้เรากด enter ครับทีนี้ หลังจากเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยกด enter ครับป๊าบเข้าไป เนี่ยครับ มันจะดึงตัวโฟลเดอร์ที่อยู่ในมือถือขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นของมือถือนั่นนี่นะครับ มือถือที่เชื่อมต่อในปัจจุบัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปในตัวจัดการไฟล์ให้ดูว่าในมือถือมันกับในที่มันโชว์เหมือนกันไหมนะครับ ไปที่ตัวจัดการไฟล์ไปที่ข้อมูล ดูโฟลเดอร์ตัวแรกครับ เดี๋ยวดูเลื่อนดูโฟลเดอร์เนาะนะครับ เนี่ยดูโฟลเดอร์นี้นะครับ ชื่อนี้เลย นะครับ กับตัวนี้เห็นไหมนะครับ จะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ทีนี้ปกติเนี่ย เวลาเราถ่ายภาพหรือวิดีโอ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ Camera นะครับ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ DCIM นะครับ พอเราเปิดเข้าไปปุ๊บจะเห็นว่าจะมี Camera มีไลน์มีอะไรพวกนี้นะครับ Camera ก็คือกล้องนะครับ ทีนี้ผมจะทำการสำรองตัวที่มันอยู่ใน Camera เนี่ยออกไป นะครับ ก็คืออยู่ในกล้องนั่นเอง ปกติเวลาเราถ่ายภาพถ่ายอะไรเนาะ มันจะสำรอง มันจะอยู่ในโฟลเดอร์นี้ เราก็หาโฟลเดอร์ Camera ครับ DCIM ก่อน หาโฟลเดอร์ DCIM จากนั้นเปิดเข้าไปครับ มันจะมีโฟลเดอร์ นะครับ เหมือนกับในมือถือเลยนะครับ เนี่ย ลองเปิดเข้าไปตัวนี้ DCIM เนี่ยครับ เหมือนกันเป๊ะ เห็นไหม นะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ Camera เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ไปที่คอมครับ ไปที่คอม ไปกดเข้าที่โฟลเดอร์ Camera ครับ นี่เดี๋ยวผมคลิกเข้าไป นะครับ เนี่ยเราจะเห็นพวกภาพวิดีโอที่เราถ่ายไว้ที่อยู่ในมือถือทั้งหมดเลยนะครับ แล้ววิธีการสำรองทำยังไงครับทีนี้ ให้เราลากพื้นที่สีขาวนะครับ ลากทับเลย ลากทับแบบนี้นะ ก็คือเลือกมันเองนะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ คลิกขวา เลือก Copy นะครับ Copy เสร็จเรียบร้อยไปที่ไดรฟ์ D นะ ในการสำรองข้อมูลผมแนะนำให้เป็นไดรฟ์ D นะครับ เพราะว่าไดรฟ์ C หรือพวก My Computer My Document พวกนั้น มันเป็นของไดรฟ์ C นะครับ ถ้าเราลง Windows ใหม่มันจะหายหมด วิธีการไปที่ไดรฟ์ D คลิกขวาครับ เลือก New Folder เราจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเพื่อเก็บภาพหรือวิดีโอพวกนี้นะครับ เนี่ย เวลาเราคลิก New Folder ปุ๊บ มันจะมีตัวนี้ให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อก็สร้างชื่อว่าเป็นสำรอง ข้อมูลจากมือถือก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อันนี้ขึ้นอยู่กับเราตั้งนะ ว่าเราจะตั้งอะไรนะครับ สำรองข้อมูลจากมือถือนะครับ ในการทำแบบนี้มันจะดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปยุ่งยากหาพวกสายชาร์จมาเชื่อมต่อนะครับ หลังจากเราทำการสร้างโฟลเดอร์เสร็จก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นคลิกขวาครับทีนี้ คลิกขวาเลือก Paste ครับเพื่อวาง โอเคเนี่ยครับพาดลงไป ตอนนี้ภาพและวีดีโอของเราที่เราคัดลอกมาก็จะถูกวางลงเรื่อยๆครับ ถูกวางลงเรื่อยๆเวลาในการคัดลอกนี่จะขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปที่วิวครับในคอมดูตัวอย่างภาพเห็นไหมเนี่ยครับภาพที่เราคัดลอกมานะครับเมื่อจะคัดลอกมาเรื่อยๆก็ถือว่าเร็วนะครับเพราะว่ามันการคัดลอกเนี่ยมันคัดลอกผ่าน Wi-Fi นะมันเร็วนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับมือถือด้วยนะครับมือถือว่าเราจะมือถือเรามันส่งถ่ายข้อมูลได้เร็วแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าข้อมูลเยอะหน่อยนะครับบางท่านนี่มีข้อมูลมีภาพในมือถือนี่เป็นหมื่นก็มีนะผมเคยเจอนะครับเอามาให้ผมสำรองให้ นะครับถ้าเยอะขนาดนั้นก็จะใช้เวลานานนะครับ นะครับอันนี้ก็คือการสำรองข้อมูลแบบไร้สายเนาะนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์แหละสำหรับท่านไหนที่อยากสำรองข้อมูลแต่เวลาเราเชื่อมต่อกับคอมแล้วมือถือมันไม่โชว์อะไรขึ้นให้ดูประมาณนี้นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ทำการสำรองไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งรอให้มันเสร็จนะครับ รอให้มันเสร็จ ตอนนี้ก็จะใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันเสร็จเนาะนะครับ เพราะว่ามันจะนานนะครับ โอเค ทีนี้หลังจากมันเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามันเสร็จแล้วเราก็กดหยุดเลยนะครับกดหยุดการเชื่อมต่อนะครับเนี่ยก็กดปิดธรรมดากดปิดออก นะครับ ส่วนรูปภาพที่เราสำรองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถลบทิ้งได้เลยนะที่อยู่ในมือถือนะครับ เพื่อจะได้ดึงพื้นที่มือถือเรากลับขึ้นมานะครับ เนี่ยครับในคาเมล่าพวกนี้ กดแช่ที่ไฟล์เลยครับจากนั้นเลือกทั้งหมด จากนั้นก็กดลบทิ้งได้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นการ สำรองข้อมูลเนาะแล้วก็ลบข้อมูลเก่าทิ้งอะไรประมาณนี้ โอเคครับก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับความรู้ดีๆมาเรื่อยๆเนาะนะครับ ถ้าติดตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ